เรื่องย่อละคร ทายาทอสูร เมื่ออสูรร้ายหมายจะสืบทายาท เหล่ามนุษย์ผู้เวียนว่ายอยู่ในสายธารกิเลสคนใดจะได้รับมรดกอันน่าสะพรึงกลัวนี้ วรนาถสตรีผู้งามสง่าและเร้นลับ เก็บตัวเพียงลำพังในคุ้มศักดิ์ แม้เธอจะมีอายุ 70 กว่าปี แต่เหมือนหยุดเวลาไว้ที่วัยเพียง 40 ผู้คนต่างร่ำลือกันว่า เพราะความรวยระดับหลายพันล้าน จึงช่วยบันดาลวัยเยาว์ให้คงอยู่ได้ด้วยฝีมือแพทย์ แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อยังเด็ก วรนาถได้รับมรดกตกทอดจากยายทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ ทรัพย์สิน รวมถึงอำนาจไสยดำที่ยายทรัพย์ถ่ายทอดให้ ผ่านพิธีกรรมสืบทายาท ทำให้วรนาถกลายเป็นร่างที่สถิตแห่งอสูรร้าย และเป็นผู้ครอบครองตุ๊กตาสังคโลกลวดลายตะขาบอันน่าสะพรึงกลัว ตุ๊กตานี้สร้างขึ้นโดยเจ้าโขน ช่างปั้นหนุ่มเมืองเขลียง ด้วยมุ่งหวังจะล้างแค้นพญาเฉลียง ผู้สั่งโบยตนเองและจับโยนทิ้งในบ่อตะขาบ เหตุเพราะไปเกี้ยวธิดาทั้งสาม แต่ชะตาไม่ถึงคาด นักบวชได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ พร้อมรับเป็นศิษย์และสอนอาคมให้จนแกร่งกล้า เจ้าโขนไม่อาจตัดใจจากธิดาของพญาเฉลียง เขาใช้อาคมสะกดให้ธิดาทั้งสามลุ่มหลง แต่พญาเฉลียงจับได้และใช้พระขรรค์เงินทำร้ายจนเจ็บปางตาย ด้วยแรงอาฆาต เจ้าโขนปลุกเสกผีแถนเอามาทำพิธีกรรม ปั้นจนเป็นตุ๊กตาสังคโลกขึ้นมา ก่อนจะปลิดชีวิตบูชายันตัวเอง วิญญาณที่มีฤทธิ์ได้แปลงเป็นอสูรตะขาบและซ่อนตัวอยู่ในตุ๊กตา เมื่อตุ๊กตาถูกมอบให้ธิดาองค์เล็ก ปีศาจตะขาบได้แทรกเข้าไปอยู่ในร่าง ควบคุมร่างกายและจิตใจ ก่อเรื่องวิบัติจนน้ำป่าท่วมทำลายเมือง พญาเฉลียงตรอมใจตาย แต่ความแค้นยังคงอยู่ เจ้าโขนสาบานว่าจะสิงอยู่ในตัวทายาทของพญาเฉลียงเพศหญิง จากรุ่นสู่รุ่น สร้างความชิบหายแก่เชื้อสายนี้ไปชั่วนิรันดร์ ผ่านมากว่า7 ศตวรรษ ถึงเวลาหาผู้สืบทอดทายาทอสูรคนใหม่ วรนาถติดต่อไปยังสุดาดวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน ขอให้สุดาดวงพาครอบครัวมาเยี่ยมตน โดยเป้าหมายอยู่ที่วรินทร์ลูกสาวคนสุดท้อง โอรานพ่อของวรินทร์เห็นดีด้วย เพราะอยากให้วรนาถช่วยเหลือธุรกิจที่กำลังมีปัญหา วรินตื่นเต้นที่จะได้พบยายใหญ่เป็นครั้งแรก เพราะยายเล็ก วัชรีวัน ยายแท้ๆของเธอ ถือศีลออกบวชชีตัดจากทางโลกไปนานแล้ว รัชโรธพี่ชายคนโต แม้จะเคยเจอวรนาถแต่กลับจำใบหน้าของยายใหญ่ไม่ได้ รังสรรค์พี่คนรองจึงอาสาวาดภาพให้ดู แต่ดันแกล้งวาดเป็นยายแก่หนังเหี่ยว จู่ๆไฟก็ลุกไหม้ภาพวาดจนหมด จนสามพี่น้องต่างตกใจ เมื่อครอบครัวของวรินเดินทางมาถึง ก็แปลกใจที่ได้พบกับครอบครัวของนายเนตร ซึ่งเป็นญาติห่างๆ ตามมาถึงเช่นกัน พอวรนาถปรากฏตัว ทุกคนต่างอึ้งในความอ่อนเยาว์ มีรสนิยม ฉลาด และรู้ทันความคิดของทุกคน เธอให้เหตุผลที่เชิญญาติมาว่า ตนเองอายุมากแล้ว และไม่มีทายาทที่ไหน จึงอยากมอบมรดกทั้งหมดให้ลูกหลานคนใดคนหนึ่งดูแลแทน วรนาถบอกให้ดาวเวียง หญิงรับใช้คนสนิท พาทุกคนไปยังที่พัก ผู้ที่จะสามารถสืบทอดทายาทอสูรได้มีอยู่2 คน แต่วรินเหมาะสมกว่านายเนตร วรนาถจึงเอ็นดูวรินเป็นพิเศษ จนวันนาแม่เลี้ยงของนายเนตรอิจฉา ยุเนตรให้ประจบเอาใจ แต่เนตรไม่ฟัง วันนาจึงผลักดันพันทิพย์ลูกติดของตนแทน แต่กลับเจออาถรรพ์เล่นงาน รวมถึงทุกคนที่พักอยู่ต่างเจอเรื่องลี้ลับกันทั่วหน้า โดยเฉพาะมานพพ่อของนายเนตรที่คิดไม่ซื่อกับวรนาถถูกตะขาบทำร้ายปางตาย จึงต้องรีบพากลับมารักษาที่กรุงเทพ เมื่อแผนการไม่สำเร็จ วรนาถจึงย้ายมาอาศัยกับสุดาดวง โดยอ้างว่าป่วย และอยากให้ลูกหลานมาดูแล สุดาดวงยินดี วันนากับพันทิพย์แวะมาหาวรนาถหวังจะได้มรดกและหาเรื่องกลั่นแกล้งวริน แต่ไม่อาจพ้นสายตาวรนาถได้ สองแม่ลูกถูกหลอกหลอนจนกระเจิง พันทิพย์คิดว่ามีผีสิงจึงเข็ดขยาดไม่เอาอีก วันนาจึงกล่อมนายเนตรแทน แต่เนตรไม่สนใจ พันทิพย์จึงยุยงให้วรินกับเนตรทะเลาะกัน เนตรหาเรื่องแกล้งวรินจนโดนอาถรรพ์ของวรนาถ แต่รัตโรธมาช่วยไว้ รัตโรธรู้ว่าสองสาวไม่ถูกกัน จึงคอยมาปกป้องวรินจนกลายเป็นคู่กัดกับนายเนตรไป วรนาถมักชวนวรินมาคุยเป็นประจำ วรินก็คอยปรนนิบัติยายโดยไม่ใส่ใจเรื่องมรดก แม้จะใกล้ชิด แต่วรนาถกลับไม่มีโอกาสทำพิธีสืบทายาท เพราะต้องทำในวันแรม15 ค่ำเท่านั้น จึงจะสำเร็จผล อีกทั้งวรินก็สวมสร้อยพระขันเงินที่ได้จากสนทัศน์เพื่อนชายคนสนิท อสูรจำพระขันเงินเทวดาที่เคยทำร้ายตนได้ จึงหลอกวรินให้พาสนทัศน์มาทำความรู้จัก วรนาถอึ้ง เพราะใบหน้าของสนทัศน์คล้ายกับรักแรกและรักเดียวของวรนาถ ทำให้ดวงจิตของเธอที่ถูกขังในร่างมีพลังต่อต้านขึ้นโดยฉับพลัน เธอรู้ทันทีว่าสนทัศน์คือคนรักเก่าที่มาเกิดใหม่ อสูรร้ายอย่างเจ้าโขนจึงกำราบดวงจิตที่ดื้อดึงของวรนาถซะ เมื่อ 40 ปีก่อน วรนาถบังเอิญพบว่าดวงจิตของตนสามารถเป็นอิสระเหนืออสูรได้ในคืนเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เพราะเจ้าโขนจะอ่อนแรงและต้องพักฟื้น เธอจึงแอบเดินทางไปหาครูดีมีวิชาเพื่อให้ช่วยปลดปล่อย แต่กลับเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ดีที่ได้สุรนิตช่วยเหลือ พาไปรักษา วรนาถหลงรักในความเป็นสุภาพบุรุษและมีน้ำใจของสุรนิต ถึงแม้ว่าจะเป็นรักข้างเดียว เพราะเขามีภรรยาและลูกแล้ว เธอก็ยังมาพบสุรนิตเพื่อให้บรรเลงเพลงโปรดให้เธอฟัง แต่แล้วความสุขของวรนาถก็พังทลาย เมื่ออสูรล่วงรู้และบังคับให้เธอลงมือฆ่าคนที่เธอรัก วรนาถไม่อาจฝืนอำนาจอสูรได้ ดวงจิตของเธอทุกข์ทรมาน ซึ่งลูกชายของสุรนิตก็คือกสิดิต ซึ่งก็เป็นพ่อของสนทัศน์นั่นเอง เขายังเป็นเจ้าของพระขันเงินต้นแบบ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดของตระกูล กสิดิตเป็นคนเตือนว่ามีอำนาจเร้นลับแฝงอยู่ในบ้านของวรินทร์และเป็นคนให้สนทัศน์เอาสร้อยพระขันเงินไปมอบแก่วรินทร์เอง อสูรส่งดาวเวียงไปหาทางปลดปล่อยสร้อยพระขันเงินที่คอวรินทร์แต่ก็ไม่อาจสู้พลังได้ จึงใช้วิธีสะกดจิตให้รังสรรค์ไปขโมยมา วรินทร์กับรัตโรจจับได้ซะก่อน เมื่อรังสรรค์ได้สติ เขางุนงงกับพฤติกรรมตนเอง รัตโรจชักสังหรณ์ใจไม่ดีกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้าน จึงพาเทียนน้าของเพื่อนที่มีความรู้ทางคุณไสยปัดรังควาน แต่เมื่อเทียนพบวรนาถก็ลุ่มหลงจนโดนตะขาบเล่นงานจนตาย หลังจากมีคนตาย ดวงจิตที่แท้จริงของวรนาถจะเป็นทุกข์และรู้สึกผิดทุกครั้ง เธอเฝ้าอ้อนวอนเพื่อให้ตนเองเป็นอิสระก่อนจะหมดอายุขัยในอีก1 ปีข้างหน้า อสูรเห็นว่าร่างนี้เสื่อมสภาพแล้ว จึงยินยอมให้ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องได้ร่างที่เหมาะสมมาแทนที่ก่อน และด้วยความอ่อนแอ วรนาถจึงตกเป็นเบี้ยล่างให้อสูรใช้งานตลอดมา วรนาถทำให้วรินกับนายเนตรทะเลาะกันจนตกน้ำ เนตรว่ายน้ำไม่แข็งดีที่รัดโรดช่วยเอาไว้ นายเนตรเริ่มประทับใจในตัวรัดโรด ทว่าสร้อยพระขันเงินกลับจมน้ำหายไป เมื่อไร้อุปสรรควรนาถจึงชวนวรินมาค้างด้วยกันในคืนแรม15 ค่ำ ขณะหลอกล่อให้ทำพิธีสืบทายาท แม่ชีแสงบุญก็เข้ามาขัดขวางไว้ แม่ชีแสงบุญแท้จริงแล้วก็คือวัชรีวันน้องสาวของวรนาถนั่นเอง วรินเล่าความฝันประหลาดที่ยายเล็กมาช่วยเอาไว้จากอสูรร้าย รัดโรดเอะใจมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเป็นห่วงทุกคนในบ้านและเป็นห่วงเนตรเป็นพิเศษ พันทิพย์อิจฉาเนตรเพราะตนก็เล็งรัดโรดไว้ นิลุบลเมียน้อยของโอรานถูกอภิศักดิ์กลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้ง นาเรศพี่สาวของนิลุบลเตือนว่าอภิศักดิ์ไม่น่าไว้วางใจ และให้ระวังโอรานจะจับได้ แต่นิลุบลไม่ฟัง อภิศักดิ์คิดเพียงจะปอกลอก เขาจึงไปคบพันทิพย์ที่อกหักจากรัดโรดไปด้วย สร้างความไม่พอใจให้กับวันมากเพราะพันทิพย์ติดผู้ชายจนไม่ไปประจบวรนาถ วันนาจึงคิดกำจัดวรินแต่ก็ต้องมาตายเพราะน้ำมือของวรนาถไปอีกคน อสูรอาศัยร่างวรนาถยั่วยวนให้อภิศักดิ์ลุ่มหลง อภิศักดิ์โลภจึงไม่รังเกียจ อสูรสะกดให้อภิศักดิ์เล่นงานสนทัศน์เพราะสนทัศน์นำสร้อยพระขานเงินอันใหม่มาให้วรินสวมแทนอันที่หาย แต่แผนก็ล้มเหลว เมื่อกสิดิตใช้พระขานเงินช่วยไว้ อสูรคิดจะกำจัดคู่พ่อลูกแต่ทว่าดวงจิตของวรนาถสัมผัสถึงสนทัศน์ได้อีกครั้งจึงไม่ยอมให้ทำร้าย นิลุบลรู้สึกเหมือนมีแม่มดคอยรังควาน นเรศจึงพาไปปรึกษาเสียนเต้าได้น้ำมนต์ปลูกเสกมา โอรานขอให้รัดโรดช่วยแต่ถูกชกจนยอมรับสารภาพเรื่องมีเมียน้อย โอรานโกหกว่าหลังกำจัดอสูรได้เขาจะเลิกทันที สองพ่อลูกมีโอกาสผสมน้ำมนต์ให้วรนาถดื่มวรนาถทุรนทุรายกลายร่างเป็นคนแก่ ตกดึกวรนาถเข้าฝันขู่โอรานให้ระวังตัวแล้วไปล้างแค้นเสียนเต้าและเล่นงานนาเรศจนเป็นบ้า ลัดโรดรีบออกมาตามหาแม่ชีแสงบุญจนพบ แม่ชีเผยความจริงว่าวรนาถถูกอสูรครอบงำและกำลังจะเปลี่ยนร่างไปที่วรินหรือนายเนตร รัดโรดเป็นห่วงทั้งสองคนมาก อสูรหลอกใช้อภิศักดิ์ให้ขโมยพระขันไปทำลาย แต่กสิดิตกับสนทัศน์มาเห็นพอดี อภิศักดิ์สู้ไม่ได้ วรนาถจะฆ่าสองพ่อลูก กสิดิตเอาชีวิตเข้าแลกช่วยให้สนทัศน์หนีไป วรนาถไล่สนทัศน์จนมุม อสูรในคราบวรนาถได้ปลิดชีพของสนทัศน์ ดวงจิตของวรนาถตื่นขึ้น เสียใจจนสติกระเจิง ถูกอสูรกักขังไว้ในส่วนลึกสุด ต่อไปนี้อสูรร้ายคือเจ้าของร่างนี้แต่เพียงผู้เดียว แต่สนทัศน์ยังไม่ตาย เพราะเดชเสกหุ่นพยนต์หลอกตาวรนาถไว้ ทั้งคู่สมซานไปเจอแม่ชีแสงบุญ แม่ชีทำให้สนทัศน์ระลึกอดีตชาติได้ เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด เขารู้สึกเห็นใจและอยากช่วยวรนาถ ลัดโรดศึกษาตำนานเมืองเฉลียง จึงพบเรื่องราวของพระขันเงินเข้า ทุกคนมั่นใจว่า พระขันเงินจะกำจัดอสูรและช่วยปลดปล่อยวรนาถ แต่สนทัศน์บอกพระขันเงินไม่อยู่แล้ว สนทัศน์ขอร้องให้รัดโรดปิดเรื่องที่ตนยังไม่ตายเอาไว้ พระขันเล่มสำคัญอยู่ในมืออภิศักดิ์ เขาหนีไปกบดานกับพันทิพย์ ระหว่างนั้นวรนาถอาละวาดทวงพระขันคืน เดชช่วยต่อสู้และใช้พระขันเงินขับไล่วรนาถ ศักดิ์ขอเป็นศิษย์เดชแล้วยังยุให้เดชกำจัดวรนาถ เดชหลงเชื่อจึงทำพิธี วรนาถทำลายพิธีได้ เดชถูกฆ่า ก่อนตาย เดชบอกศักดิ์ให้ไปตามหาอาจารย์ของตนมาแก้แค้น ศักดิ์กับพันทิพย์หนีสมสารไป แต่วรนาถตามมาหลอกทำให้เกิดอุบัติเหตุจนพันทิพย์ตาย ศักดิ์ดวงแข็งได้หนานจรวยซึ่งเป็นอาจารย์ของเดชมาช่วยไว้ พระขันเงินหายไประหว่างอุบัติเหตุ หนานจรวยมีแค้นในอดีตกับอสูรร้าย จึงรับปากจะกำจัดวรนาถให้ได้ รัดโรดกับสนทัศน์แอบไปขโมยเล็บและเส้นผมของวรนาถไปให้กับแม่ชี เมื่ออสูรรู้ว่าแม่ชีจะทำพิธีสะกดตน จึงเปลี่ยนร่างหลบหนี แต่วรินได้อยู่ในความคุ้มครองของสนทัศน์แล้ว อภิศักดิ์ตามหาสร้อยพระขันจนเจอ วรนาถสะกดนิลุบลให้ไปล่อศักดิ์และทำให้สร้อยขาด วรนาถฆ่าทั้งศักดิ์และนิลุบลตายทั้งคู่ จากนั้นใช้เวทมนต์พรางตาพระขันเงินไว้ไม่ให้ใครมาเห็น แม่ชีทำพิธีสะกดวิญญาณอสูรโดยที่ไม่รู้ว่ารังสรรค์มาสับเปลี่ยนสื่อวัตถุไปแล้วทำให้พิธีล่ม วรนาถตามมาเล่นงานจนแม่ชีบาดเจ็บ แต่ยังใช้วิชาโต้กลับจนอสูรล่าถอย อสูรขอพลังจากตุ๊กตาสังคโลกเพื่อรักษาความเจ็บ ส่วนแม่ชีก็ต้องเข้าฌานรักษาตัว เมื่อนานจรวยรู้ว่าอสูรบาดเจ็บ จึงทำพิธีปลุกเสกพระขันที่สร้อย และแทงลงไปบนหุ่นปั้นวรนาถ ทั้งอสูรและวรนาถต่างเจ็บปวดกระอักเลือดทุรนทุรายและหนีไป เมื่อทุกอย่างเปิดเผยว่าวรนาถเป็นร่างที่สถิตของอสูรร้าย และพญาเฉลียงต้นตระกูลของเธอเป็นฝ่ายสร้างความแค้นแก่เจ้าโขนก่อน วรินเสียใจที่วรนาถต้องทนทุกข์กับการถูกอสูรครอบงำกว่าค่อนชีวิต วรินเชื่อว่าการอภัยและอโหสิกรรมเป็นหนทางที่ดีที่สุด วรินสุดาดวงรัตโรจน์รังสรรค์จึงไปวิปัสสนาถือศีลอยู่กับแม่ชีเพื่อแผ่เมตตาให้กับเจ้าโขนและคุณยายวรนาถ วรนาถมาเข้าฝันวรินว่าทุกข์ทรมาน ถ้าไม่มีร่างใหม่ตนจะตายอย่างอนาถา วรินรับปากยอมเป็นทายาทอสูรคนต่อไปเพื่อให้ยายพ้นความทุกข์ เธอหนีออกจากบ้านและยอมรับพิธีสะดวงสืบทายาท วรินขออโหสิกรรมให้อสูรร้ายอย่าได้ผูกใจเจ็บกันอีก พลังแห่งเมตตาทำให้อสูรอ่อนแอ ปลุกให้ดวงจิตของวรนาถมีพลังขึ้น เธอพยายามขัดขืนไม่ยอมให้อสูรทำอะไรหลาน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ มันถ่ายทอดตะขาบเข้าไปในร่างวรินทำให้เธอกลายเป็นอสูรร้าย ส่วนวรนาถกลับกลายเป็นหญิงชราที่ยังมีลมหายใจ ลัดโรดกับสนทัศน์ตามมาเจอแต่ก็สายไปซะแล้ว อสูรในร่างวรินต้องการฆ่าคนเพื่อเส้นสังเวยตุ๊กตาสังคโลก แต่จิตของวรินไม่ยอมเพราะได้รับการฝึกสมาธิจากแม่ชี เธอแผ่เมตตาจนร่างอัปลักษณ์ของอสูรค่อยๆกลายร่างเป็นร่างเดิมของเจ้าโขน เจ้าโขนรู้ตัวว่าจะพ่ายแพ้ต่อวรินแต่ด้วยความด้อยประสบการณ์ วรินได้ถูกเจ้าโขนครอบงำ แม่ชีแสงบุญมาปรากฏตัวต่อหน้าวรนาถบอกให้เธอสู้ มีเพียงเธอเท่านั้นที่จะกำจัดอสูรได้ วรนาถจึงฮึดสู้ สนทัศน์ได้ไปเจอพระขันเงินที่ถูกซ่อนพลางตาไว้ ดวงจิตของวรินพยายามต่อสู้กับเจ้าโขน สนทัศน์ลังเลไม่กล้าลงมือเพราะกลัววรินจะตายไปด้วย แต่นายเนตรปรากฏตัวขึ้นเพราะตุ๊กตาสังคโลกสะกดนำทางมา เจ้าโขนตั้งใจเปลี่ยนจากร่างวรินไปสู่ร่างของนายเนตรเพราะมั่นใจว่าควบคุมได้ง่ายกว่า แต่ระหว่างทำพิธีสืบทายาทกำลังจะปล่อยตะขาบ วรนาถก็โผล่เข้ามาแทรกกลางและรับการถ่ายทอดอสูรกลับไปอีกครั้ง แล้วแย่งพระขันเงินจากสนทัศน์มาแทงตัวเองเพื่อปลิดชีวิตไปพร้อมกับเจ้าโขน อย่างไรก็ตามแม้วรนาถจะสิ้นใจแต่ตะขาบหาได้ตาย